แถลงข่าวดี
แข่งเขาดีคอนเสิร์ตกว้าง
มีซีรีส์ใหม่
อาจจะด้วยอาจจะด้วยตื่นเต้นตื่นเต้นกันค่ะคิดว่าตื่นเต้นกัน
เออ
อ่ะวันนี้มี
ตอนเย็นนี้เนาะ
ตอนเย็นนี้เนาะ
meeting
meeting เราคู่เราอ่า
อ่าค่ะ
เตรียมอะไรยังไงบ้างเลยครับ
เรียกว่าเตรียมเรียกว่าพร้อมแล้วเนาะ
พอเออ
พร้อมค่ะจริงๆก็เตรียมโชว์หลากหลายให้แฟนคลับชาวอิงล็อตได้ได้เห็นกันเพราะว่า part โชว์นี้ยังไม่เคยทำแบบนี้กันมาก่อนเลยใช่ค่ะก็จะเป็นแนวที่มีความทันสมัยขึ้นแล้วก็เป็น part moment ที่อิงล็อตยังไม่เคยแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมเตรียมทิชชู่กันไว้ให้ดีเพราะคิดว่าน่าจะเต็มไปด้วยแบบน้ำตาแห่งความสุขแล้วก็ความซาบซึ้งอย่างแน่นอนค่ะ
อืม ก็คือเรียกว่าคิดมาเพื่อแฟนๆไว้แล้ว อ่า
มาจากเตรียมทิชชู่ต้องเตรียมยาดมยาหม่องไหมคะเสิร์ฟความจิ้นอะไรอย่างนี้
ก็ ก็ด้วยก็ด้วย
ใน
หลอดบ้างครับหลอดบ้างเป็นยังไงบ้างหนู เออ
ก็เป็น จะเน้นทางกิจกรรมมากกว่าค่ะของแฟนมีตก็จะได้แบบว่าใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้น
อ่าอ่า
แล้วก็ดีใจที่เป็นเป็นแฟนมีตครั้งแรกของอิงล็อตในประเทศไทย ปกติจะมีแต่ต่างประเทศ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเชื่อว่าต่างชาติหลาย
เออ
ๆ ประเทศก็น่าจะแบบบินมาหาด้วยให้กำลังใจด้วยแล้วก็โปรเจกต์ต่าง ๆ ที่แฟนคลับทำให้ก็คือเยอะมาก ๆ เหมือนกันค่ะ ก็ถ้าใครที่อยากมานะคะ วันนี้ก็ยังทันอยู่นะคะยังสามารถซื้อบัตรได้มาเจอกันได้ที่ เอ็ม จี ไอ Hall นะคะเอ่อชั้น หก ค่ะ เวลา ห้าโมงเย็นค่ะ
แฟนๆจะมีส่วนร่วมกับเรายังไงบ้างมีให้เขามี part ที่เขาทำอะไรกับเราร่วมด้วยไหมอย่างนี้
เป็นเกมก็จะเป็นเกมเป็นการอาจจะให้มาพูดคุยกันบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
กิจกรรม
อืม
ก็ปกติก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เคยมีใน part นี้เหมือนกันที่เราจะได้แบบจอยกับแฟนคลับบนเวที
อืม จริงๆก็คืออย่างอย่างที่เคยบอกว่ามีไปต่างประเทศกันมาแล้วเนาะพอเป็นที่ไทยมันต้องพิเศษ ในบ้านด้วยต้องพิเศษกว่าที่อื่น
ก็เราเรามานั่งคุยกันว่าแบบเราไปแฟนมีตเยอะมากเลยต่างประเทศนู่นนี่นั่น
เออ
แต่ว่าเราเราลืมไปว่า
เราลืมว่ามันมีแค่ไทย
ประเทศไทยเรายังไม่ได้แฟนมีตเพราะปกติจะมีแต่พวกคอนเสิร์ตต่างๆ หรือว่าอีเวนต์ของทางเอ่อมิสแกรนด์ที่จะได้แบบเห็นพวกเรากันอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยมันแบบเป็นคนการชินตาซะมากกว่า แต่รอบนี้คือเหมือนเป็นแฟนมีตครั้งแรกของอิงล็อตในรอบเกือบจะสามปีค่ะที่แบบมีกันมา
อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปี ปลายปีนี้ไหมสำหรับแฟนมีตนี้
หรือว่าปลายปีนี้อีก
หรือว่ามีอีก
จริงๆน่าจะเป็นล่วงหน้าแบบสามปีไปเลยเพราะจริงๆก็คือเป็นถ้าเป็นเมษาปีหน้าก็จะครบครบรอบสามปีพอดีก็ถือว่าเป็นเป็นของขวัญมอบให้สำหรับแฟนๆอิงล็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมใน part ใน part โชว์อะไรต่างๆเรามีส่วนร่วมเยอะไหมคะ
เยอะ
เออ
หนูคิดว่า
เยอะจน
เยอะจน
สามารถเป็นมีมได้จนอีก ห้า ปีได้เลยค่ะแล้ว
โอ
หมายหมายถึงว่า
้
มัน moment
จบโชว์นี้ไปก็คือสามารถปั่นยอดได้ตลอด
สามารถแบบว่ามีมีมตลอดหรือว่ามี moment ให้แฟนคลับตลอด
หมายถึงว่าในแต่ละกิจกรรมเราก็คิดเองแบบ present ลงไปด้วยอย่างนั้น
ก็มีครูครูเพลงค่ะแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามามีส่วนร่วมออกแบบดีไซน์ทั้งเพลงแล้วก็โชว์รวมถึงชุดด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยช่วยกันพวกเราก็จะมีเหมือนแบบถ้าไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันยังไม่เข้าที่หรืออะไรก็มีการปรับกันอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเรื่องชุดเราก็จะเอ่อมีการปรึกษากันว่า ควรจะใส่ชุดนี้ไหมหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้ก็คือจะได้คุยกันเรื่องชุดน้อยมากเหมือนแบบต่างต่างคนต่างอันนี้แต่ว่าพอมาเป็น meeting อันนี้ก็คือเหมือนมันต้องต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ย
เหมือนอย่างวันนี้ก็มาเป็น
คือขอขอแก้ข่าวว่าเขานัดว่าสองคนเป็นสีแดงนะ หนูไม่ได้มาโดดคนเดียวนะ ต้องแก้ไว้ก่อน
<laughs> เขาแจ้งมาแล้ว
แสดงใครไม่อ่านไลน์กลุ่ม
เออ
คือ
อ๋อเขาเน้นเขา
ยังไม่ใช่
เขาแบบเขาบอก
ขอเขาขอสองคนเฉย
เขาบอกเขาบอกเออ
ขอสองคนขาวแดงอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เราก็เลยแดงมา
ขาวแดงขาวแดง
ใช่เพราะว่าจะมีคนแบบเฮ้ยทำไมมา
เป็น character
ก็มี
มีสีแดงสองคน
ใช่ก็มีขาวอยู่ค่ะแต่เน้นแดงเป็นหลักถือว่าเป็นสีมงคลในวันนี้แล้วกัน
เอ
เออ
เออ
อ
ก็ซีรีส์จะได้ปังๆอืม
ขออนุญาต ที่อิงฟ้าร้องเพลงประกอบละครด้วยเอ้ยประกอบซีรีส์ด้วย
ค่ะ ซีรีส์ ค่ะ ตอนแรกที่ได้ยินก็ โอ้ยปกติเราร้องแต่ลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าเราร้องออกมาแล้วมันจะแบบ จะถูกใจไหมแต่ว่าพอได้มาทราบได้ฟังเพลงก็รู้สึกชอบเลยแล้วก็ท้าทายด้วยอะไรเงี้ยคือถ้าเราผ่าน
อืม
The One and Only ไปได้เนี่ยหนูคิดว่าเพลงนี้ก็ไม่ยากแล้ว
อืม
แต่พอฟังไปเรื่อยๆรู้สึกติดหูแล้วก็เพลงเนี้ยจริงๆมันสามารถเปิดได้แบบตามผับตามบาร์สามารถ cover กันได้เลยร้องง่ายแล้วก็ เพราะค่ะเพราะอืม
อ่าชื่อเพลงค่ะชื่อ
ความเชื่อใจครั้งสุดท้ายค่ะจริงมันก็จะอิงกับกับในเรื่องที่ความเป็นสารวัตรตุลเพราะตอนที่พี่อยู่ในห้องอัดก็คือเขาบอกว่าไม่เอาอิงฟ้าร้องนะเอาสารวัตรตุลร้องใช่ก็เลยจะได้แบบเป็น
อืม อืม
inner นั้นไป
อืมก็เรียกว่าเป็นอีกสไตล์ใหม่
ใหม่ๆค่ะใหม่ๆ
ครับเพลงคู่จะมีไหมล่ะอย่างนี้
ต้องรอลุ้นดูค่ะคาดเดาได้ยากมาก
เออปล่อยซิงเกิลต้นปีนะปล่อยซิงเกิลคู่อะไรอย่างนี้
คาดเดาได้ยาก
เขาเขาไม่บอกไม่บอกกลัวเรา
ถ้าเราได้
spoil ค่ะตัวเราตัวเราเลยบอกไม่ได้ว่าเราไม่รู้จริงๆแต่ให้ให้รอติดตาม
อ๋อ เออ เออ อ่า
อย่างอย่างชาล็อตได้ฟังเพลงของอิงฟ้ายังคะที่ร้องประกอบละคร
ฟังแล้วค่ะ ฟังแต่ว่าไม่รู้ว่าจะพูดได้ไหมคือ
ๆให้ให้
วันนี้วันนี้จะ
ให้คะแนน
วันนี้จะได้ฟังวันแรกใช่ที่งาน
ได้ฟังวันแรกค่ะ ที่ meeting ใช่
แต่แต่เอ่อความรู้สึกแรกที่ได้ฟังพี่ฟ้าร้อง
มีต เป็นเป็นอีกแนวหนึ่งที่ที่สลัดความเป็นแบบพี่ฟ้าออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีความเป็นเออเพลงเขาเรียกว่าเหมือนเพลงทันสมัยมากขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่าเสียงของพี่ฟ้าก็คือรู้อยู่แล้วแหละมันแบบบาดลึกอยู่แล้วเวลาเป็นเพลงเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลงเศร้าอยู่แล้วเนาะความเชื่อใจครั้งสุดท้ายก็ให้รอฟังวันนี้ค่ะแบบตัวเต็ม
ปีนี้ปีนี้มีซีรีส์แล้วปีหน้าวางแผนอะไรยังไงบ้างคะมีตรง meeting
ปีหน้าก็น่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายซีรีส์ถ่ายละครซะซะส่วนมากด้วยค่ะหลายๆโปรเจกต์ที่ยังเป็นโปรเจกต์ลับๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะที่ยังแต่ว่าน่าจะได้ทราบกันก็ตอนช่วงปลายปีต้นปีซึ่งมีไม่ต่ำกว่าประมาณ สองถึงสาม เรื่องได้ค่ะ
ก็คือเป็นคู่กัน
ใช่ มีทั้งคู่แล้วก็มีทั้งที่เป็นแบบแยกด้วยค่ะ
อืมก็คือเรียกว่าแฟนๆก็จะได้ตามยาวๆเลย
แน่นๆ อืม
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะปิดท้ายหน่อยฝาก
ฝากซีรีส์อีกนิดนึง
ฝากซีรีส์แล้วก็เย็นนี้
spoil นิดนึงเมื่อกี้นี้ติดไว้ว่า love scene คู่เราจะเป็นแบบ ผู้ใหญ่
เราซื้อผู้ใหญ่อ่ะ
เออ
<laughs> มันจะยังไงแฟนๆคาดหวังได้ไหม
ก็ได้นะก็ก็รู้สึกว่าเรามานั่งดูมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเอาเอาก็คือจะผ่านไม่ผ่านก็คือดูที่พี่ปอยแล้วก็จะเช็คกันว่าแบบพอถ่ายเสร็จดูพี่ปอยถ้าหูแดงตัวแดงเมื่อไหร่เนี่ยคือฟินแน่นอนอ่ะโอเคก็คือพอเราถ่ายเสร็จแล้วดูพี่ปอยคือตัวแดงแบบหูแดงนั่นคือแปลว่าเราทำถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออ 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 อ่า ก็คือสบายใจละ
ใช่แล้วปกติเหมือนแบบ
กลับได้ค่ะ
แฟนคลับเขาก็จะมองว่าที่เหมือนเหมือนเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเล่นแล้วมันเป็นแนวแบบ อาจจะมีความบล็อกแบ็กไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นฝ่ายรุกเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้คือ
เต็มที่
ความ love scene มันจะเปลี่ยนแหละ มันก็จะมีการสลับกันบ้างหรืออะไรที่มันมี
สลับกันบ้าง
มีสลับกันนิดนึงเพื่อให้รู้สึกว่าไม่เคยเห็นอิงล็อตเล่น
อ่า
love scene แนวนี้เลย
อืม
เรียกว่าขนลุก
ชาเออ
ขนลุก
เป็นไงบ้างคะพี่พี่ฟ้าเขา spoil มากันมีการสลับกันบ้างมันสลับยังไง
มุมเราเออ
ก็ก็ก็ดีเพราะว่ารอบรอบนี้เราเป็นฝ่ายแบบโดนบ้างเพราะว่ารอบก่อนๆเราเป็นฝ่ายรุกเขาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้ก็คือแบบอยู่เฉยๆละกันแล้ว
ไม่รู้เออ
เออ
ก็ให้รอดูค่ะแต่แฟนคลับอิงล็อตไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เวลาพวกเราพูดก็รอฟินกันละกัน
เออคือทำงานมานานมันยังมีเขินกันเองอยู่ไหมหรือหรือแบบชินเออ
เออ
เรื่องนี้ไม่เขินเลย
เต็มที่ได้
แล้วถ้า เหมือนเรื่องแรกกับเรื่องที่สองยังมีความแบบ เขินๆเก้ๆกังๆ แต่ว่าพอมาเรื่องนี้รู้สึกว่าความตัดเรื่องความเขินออกไปเลยมันเหมือนมัน smooth แล้วก็เหมือนเรียนรู้ร่างกายกันได้เร็วขึ้นเพราะว่าเรามีการเวิร์กช็อปอนุญาต
อืม
อืม
ให้ให้เราเหมือนแบบเป็นตุนเป็นรันก็ได้เต็มที่เหมือนตอนเล่นเราก็คือ ตัดทุกอย่างออกไปแล้วก็อินกับ character ให้ได้มากที่สุดว่าเขาอยากสื่อสารอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนแบบเชื่อใจกันอยู่แล้วไหมเวลาเล่นอะไรแบบนี้เพราะสนิทกันอยู่แล้ว
ความเชื่อใ
หมายถึงในใน
เชื่อ
จ
บท
เชื่อใจในซีนแบบเวลาเข้า love scene เข้า love line อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็
ก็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  flow นะคะ เหมือนก่อนถ่ายก็เราก็จะโอเคบอกขอขออนุญาตก่อนนะ พี่ขออนุญาตก่อนนะอะไรเงี้ยจะเล่นอะไรก็ต้องก็บอกกันก่อน เพราะว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ในสคริปต์บางทีต้องปล่อยไปตามอารมณ์ณนั้นๆอะไรเงี้ยมันก็จะปล่อยไอ้นี่ไป ก็แล้วแต่เขาจะตัดออกมาแล้วล่ะค่ะ
ปล่อยไหลพุทธถ่ายสี่ชั่วโมงอาจจะใช้สี่นาทีของ
เคยไหล
คือจริงๆอ่ะอย่างฉาก
เออ
love scene เนี่ยพี่ปอยเขาเตรียมเอาไว้ประมาณสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
ไม่ ไม่ถึงคิวถ่าย
ใช่ เพราะเขายังไม่รู้ว่าแบบเราจะเล่นออกมาได้เลเวลไหน แต่ว่าวันถ่ายจริง ๆ ก็คือไปได้เร็วมาก
อ๋อ
ก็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 เกินความคาดคิดเอาไว้
อ่าก็คือเป็นความ professional ก็เลยเร็ว
อืมหนูว่ารู้สึกว่าตอนที่เราถ่ายกันเรื่องนี้ ฉากที่เป็นเอ่อ love scene
จีน
จะง่ายกว่า feel แบบ puppy love ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ทั่วไป
อ่
อ๋อ
เรียกว่าเข้าขากันนะเนาะ
า เออก็คือเรียกว่าเรื่องนี้ครบรสแน่นอน
ค่ะ
คาดหวังไว้ได้เลยนะคะแฟนๆโอเค
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
เตรียมตัวแฮชแท็กกันได้เลยเนาะ
ขอบคุณนะ อ่า
ค่ะ
อ่ะเชิญชวนอีกทีหนึ่งดีกว่า
อ่า
เอาชวนชวนชวนแล้วโอเคไม่เป็นไรโอเคจ้าขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว